รองคู่เอกเพชรงาม เกียรติกำพล พบกับศักยภาพศิษย์สองพี่น้อง เวทใหญ่ขึ้นมาครับหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ นี่แหละครับเพชรงาม เจอกันมาหนหนึ่ง ทางด้านเพชรงามชนะมา ในไฟล์ล่าสุดแหละครับ ชกกันไว้เมื่อ ยี่สิบสาม เมษายน สองเดือนที่แล้วครับ พอดิบพอดีเลยอะ เลทเปิดขึ้นมาเพชรงามเป็นต่อ สิบเก้า ด้วยครับ คู่นี้ ต้องบอกว่า สนุกแน่นอนครับ เจอกันมาครั้งที่แล้วก็สนุก สามฟอร์มหลังเนี่ยครับเพชรงาม ชนะคะแนนเหนือนภาชอชำนาญหมอ แพ้คะแนนชายเล็กสิทธิ์พรสวรรค์ แล้วก็ฟอร์มล่าสุดอย่างที่ได้เรียนนะครับต่อยชนะศักยภาพคนนี้ไว้ครับ ส่วนศักยภาพสามฟอร์มหลัง ไม่ชนะใครเลยนะครับ แพ้มะนาวหวานสิทธิ์ทองเพชรยินดีสองไฟต์ติดแล้วก็มาแพ้เพชรงามอีกครับ กรรมการสินชัยจุลวงศ์เป็นผู้ห้ามบนเวที ศักยภาพนี่มวยเข่าครับศิษย์สองพี่น้องนี่ก็ บอกอยู่แล้วครับชื่อค่ายโลโก้นี้ มวยเข่าล้วนๆนะ ส่วน เพชรงามนี่มวยฝีมือครับวงในก็เล่นได้เหมือนกัน โอ้พี่เข้มครับ ขึ้นถอดมงคลให้เลยครับ เข้มศิษย์สองพี่น้อง วันนี้มาเองครับ ดูกันยกที่สาม สถานการณ์สองยก ศักยภาพเป็นต่อ สามสอง ได้ใหญ่แล้วครับรูปร่างช่วงชกดี แฟนมวยก็ดูแล้วมั่นใจว่าจะล้างตาได้ครับ ดูจังหวะวงในรูปร่างช่วงชกเนี่ยศักยภาพได้เปรียบอยู่แน่นอนครับ สูงยาวเข่าดี แต่วันนี้จะตีเจ็บไม่เจ็บครับ อ้าวศอก เนี่ยระวังตอนนี้แหละครับจังหวะไล่แขนนี่ศอกเอาคืน ดวลเข่ากันเป็นส่วนใหญ่ครับ ศักยภาพเดินหน้าเข้าหา เพชรงาม ถีบซ้ายสกัดเอาไว้ครับ จับได้ อุ้ยคืนได้แข้ง เนี่ยดูเกมครับคู่นี้ รูปเกมจะเป็นอย่างไร ผัดกันทิ่มคนละทีครับเอาศอกโอ้ยเฉียว ปลายจมูกไปนิดเดียวเองครับ ศักยภาพไม่สนแล้วมาเรื่อยๆครับไปเสียเหลี่ยมอีก เกาะในแล้วตีจังหวะไล่แขนผลักออกไป อืมยัดครับ ศักยภาพมาขวางหน้า ทีมเข่าซ้าย หาจังหวะเข้าไปทำ ทีมอีกทีหนึ่ง ดวลวงในเป็นส่วนใหญ่เอ้าเพชรงามโดนหมัด กับเด้งตี ล็อกเอาไว้ครับล็อกเอาไว้ โอ้โหแล้วดูครับศักยภาพแกล็อกล็อกแล้วตีได้ครับ อ้าวแต่เพชรงาม มีสวน หมัดซ้ายกระแทกไว้ จับได้เกี่ยวลงไปอีกแล้วครับ โอ้ใช้เหลี่ยมใช้เชิงสู้ครับวันนี้ มาทรงถอย ใช้ฝีมือดักโต้ดักเตะเพชรงาม ว่ายังไงศักยภาพเขามาแล้วนะศอกอะศอกเลยครับมาไม่น่าไปเรียกเลยอะ แข้งขวา ได้คืนมาครับ รูปเกมส่วนใหญ่เนี่ยเข่าล้วนๆ พลิกมาจังหวะนี้ ตีกันเรื่อยๆอยู่ครับเด้ง ดูการตีเข่ากันเพลินเลยทีเดียวครับคู่นี้หมดสามยก ผ่านไปแล้วครับ ลดมาหน่อยนึงครับศักยภาพ ลดมาหน่อยเป็นต่อ ห้าสี่ คุณตุ้ยสายใต้ครับด้านซ้ายเสื้อชมพูผู้ใหญ่ออสบ้านเจริญสุข หัวหน้าคณะชอชื่นกับมนแล้วครับ มาดูยกสี่ เป็นยังไงครับ ศักยภาพโอ้ยเสียบง้างเสียบนี่ เห็นตลอดแล้วครับ ศักยภาพ เพชรงามมีเด้งตีล็อกแล้วครับ ล็อกก็ยังตีได้เรื่อยๆ อือหือ ศอกครับ โอ้ศักยภาพแกตีสะใจจริงๆครับตอนนี้ เพชรงามผลักออกไป พยายามจะไม่ปะทะวงในเท่าไหร่ครับเพชรงาม อยากจะเล่นฝีมือมากกว่าโดนศอกอีก แต่ศักยภาพสิครับพาตื้อจริงๆครับ เพชรงามยัด เด้งตี โอ้แต่ศักยภาพนี่ไม่สะเทือนเลยครับ เข่าของเพชรงามเนี่ย ดวลที่เข่าครับ เพชรงามจะแกล้งโอ้จะกระตุกลูกนี้ไม่ไป ถ้าดูวงในศักยภาพนี่ แกตีได้เรื่อยๆเลยนะครับ อือหือ ขวางหน้าแล้วแทงขวางหน้าแล้วตี อ้าวเททิ้งอีก โอ้โห ไล่ต่อครับ เพชรงามยังไงตี ล็อกได้ล็อกได้แล้วตี แข้งซ้ายโดนเททิ้ง โอ้ต่อต่อยทรงแบบนี้ที่เสียเปรียบเยอะนะครับเพชรงาม ต้องแก้อะไรสักอย่างแล้วครับ โอ้โหแล้วถ้าศักยภาพเดินติดแบบนี้นี่ลำบากเลย เพราะวงในเนี่ย ของชอบเขา อ้าวอ้าวอ้าวยังไงครับเพชรงามตีได้บ้างกระตุกมาเท นี่ครับต้องมีจุดพลิกผันครับคุณผู้ชม เพชรงามเดินเร่งเครื่องต่อยท้อง เสียบเข้าไปอีกทีหนึ่ง เอาละครับเพชรงามเห็นช่องทางแล้วตีเข้าขวา ศอกมาอีกที ศอกมาเอาละครับอาการนี่เริ่มจะไม่ดีแล้วครับ ศักยภาพโดนเข้าไป หลายเม็ดหลายจังหวะแล้ว เพชรงามถอยมาครับสไตล์เดิมเลย ศักยภาพเร่งมาโดนแข้งซ้าย หมดยกที่สี่ โอ้โห เรียกเลือดให้กับคู่ต่อสู้อีกแล้วครับเพชรงาม ศักยภาพแตกครับ บริเวณโหนกแก้ม สถานการณ์ครับ ผ่านไปสี่ยกกันนี้ มาที่เพชรงามแล้วครับ สอง สาม สี่ ห้านี่ไล่ไปเลยครับคุณผู้ชม เพชรงามเป็นต่อห้าช่วงตัว ยกสุดท้ายมาลุ้นกันครับ ศักยภาพ จะได้ไม่ได้ครับ พยายามรัดเอาไว้ ล็อกแล้วทำอะไรไม่ได้เลยครับนี่ก็แตกครับ ศักยภาพ เลือดนี่หลั่งออกมาพอสมควรเลย สำหรับคู่ต่อไปนะครับ เป็นคู่เอกนำรายการเนี่ยต้องไม่พลาดเลยครับฟ้าสีทองกับก้องภพ เนี่ยพยายามไล่ครับ จนไม่จน โอ้โหพอติดตัวเพชรงามก็ล็อกกดเอาไว้เลย พละกำลังยังเหลือหรือเปล่า เดินไล่ทุบไล่ต่อย นี่ครับน้ำหนักอาวุธมันก็เบาไปหมดแล้วครับศักยภาพ กรรมการสินชัยก็แยก ก็ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วก็ถ้าชกทรงนี้ถ้าไม่พลาดไปโดนศอกซะก่อนละ นี่แหละครับหมัดมวยครับ มันอันตรายตลอดเวลา จะประมาทไม่ได้เลยครับ โอ้เนี่ยหมัดขวา แต่อาวุธก็เบาแล้วครับ แต่จะเป็นต้นๆเนี่ย ได้เสียวเลยนะถ้าต่อยแบบนี้เนี่ย แต่ช้าลงไปเยอะแล้วครับศักยภาพ รอสัญญาณระฆังแล้วครับ ไม่อยากปะทะด้วยครับเพชรงาม หมดยกสุดท้าย นี่ก็เข้าไปขอโทษขอโพยกัน นี่ครับคุณเคนอนาคสินครับขึ้นมา คล้องพวงมาลัย เพชรงาม เป็นฝ่ายชนะคะแนนศักยภาพศิษย์สองพี่น้องไปครับ กรรมการออกคะแนน สี่สิบเก้า ต่อ สี่สิบเจ็ด คะแนนทั้งสามเสียงเลย